เดินช้า
อ่า สงสัยสวัสดีครับผม
ๆโอเค สวัสดีครับผม
วันนี้
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม ก็วันนี้เรามาทำคลิปเอาใจสาวก YouTube ครับผม
อ๋อ
อ่า
แล้วก็สาวกกระบะสาวสาวกกระบะว่า
กระบะใช่ครับ ก็คือตั้งแต่เราทำลง YouTube ไปเนี่ย กระแสตอบรับดีมากอ่า
ครับผม
ใช่ครับ มีลูกค้าโทรมาสอบถามกัน
เราเลยต้องเอาใจ คนทั้งคนต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพนะครับ
อ่าใช่ครับเพราะว่าถ้าต่างจังหวัดเขาจะเน้นออกเป็น อย่าพูดว่าต่างจังหวัด คือเน้นรถใช้งานอ่า
คือ เขาเน้นมา
เน้นรูปแบบการใช้งาน
เน้นรถกระบะ
อ่า รถกระบะมากกว่า
ก็เมื่อวานเมื่อวานทำคลิปไปก็จบไปแล้วหนึ่งชุด ที อาร์ ดีนะครับ
ใช่ครับที อาร์ ดี Vigo ครับผมโอเคครับ
จบไปแล้วอ่ะ อย่างนี้ขยันเลยครับเนี่ยมา
ขยันเลยใช่ครับ
ทางซ้ายมือครับผม
ถ้า ได้ครับผม ถ้ามีแบบเวลาเราทำไปปุ๊บลูกค้ามีผลตอบรับดีอย่างเงี้ยเราก็
อันนี้เนี่ย
ทุ่มเทครับผม
Fortuner บี เอ็ม ซี
บี เอ็ม ซี ขอบ สิบเจ็ด ครับผม
หรือ Vigo Champ ก็ได้
อ่า ใช่ครับ
ใส่ได้กับรถ Vigo ทุกรุ่น
ใช่ครับ
Fortuner ทุกรุ่น
ทุกรุ่น และที่สำคัญรถตู้ครับผมอ่า
รถตู้ก็ใส่ได้
รถตู้ใส่ได้รถตู้ชอบมากครับผม
นะครับ
ขอบ สิบเจ็ดใส่ยางสวย
นะครับ ท่านจะซื้อแม็กอย่างเดียวก็ได้ ท่านจะซื้อแม็กพร้อมยางก็ได้นะครับ
ๆใช่ครับ ได้หมดเลย ใช่ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับของเราจุดเด่นอยู่ที่เราขายล้อเดิมของแท้นะครับ
ครับผม
นะครับเรารับประกันคุณภาพการใช้งานทุกวงนะครับผม
ครับ
นะฮะว่าเป็นของดีนะครับไม่ใช่ล้อที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วนำมาซ่อมขายนะครับไม่ใช่ล้อที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เออคำพูด โอเค
นะฮะพูดให้ชัดเจนนะครับหน้าร้านเราก็จะตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลฝั่งตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลพระรามสอง
อ่ะครับผม ใช่ครับ
นะครับถ้าใครรู้จักเทียนทะเลก็เข้าเทียนทะเล
อ่ะ
ซึ่งไม่ใช่ซอยท่าข้าม
ไม่ใช่ท่าข้ามแน่นอนครับผม
นะครับ
ถ้า
แต่ถ้าใครไม่รู้จักเทียนทะเลก็มาอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลพระรามสองแล้วโทรหาเรา
แล้วโทรหาเรา อ่า ใช่ครับ
ร้านเราจะหยุดทุกวันพุธ
อ่า ย้ำนะครับหยุดทุกวันพุธเท่านั้นนะครับผมอ่าใช่ครับ
นะครับ ใช่ ส่วนต่างจังหวัดไม่ยากครับเรามีโทรศัพท์อยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
นะครับเราเราก็โทรคุยกัน
ครับ
add ไลน์
ส่งรูป
นะครับส่งรูปให้ดูก่อนที่ท่านจะโอนเงิน
ครับผมใช่ครับ
แล้วเราก็ส่งของให้ท่านได้
หรือว่าอยากจะวิดีโอคอลเห็นรูปจริงก็ได้ครับผมอ่า
โอเค
บริการหมดเลย
คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับผม
ตัวต่อมาครับผม อ่า
นี่ตัวฝั่งนี้ครับเทพครับผม
ตัวนี้เป็นสายรถกระบะเลยใช่ครับ
Fortuner ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับผม
ขอบสิบแปด
ขอบสิบแปด New Fortuner
สาย Revo Vigo และ
ครับ
Fortuner ตัวเก่าต้องดูตัวนี้ครับ
ใช่ครับผม อ่าแล้วใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็
ท่านได้ล้อที่สวยๆและขอบสิบแปด
ใช่ครับ
แถมได้ความเป็นล้อเดิม
ล้อเดิมแข็งแรงคงทน
ได้มาตรฐานด้วยนะครับในราคาที่ถูกประหยัดมากเลย
ใช่ครับ จับต้องได้แน่นอน
เพราะเราเชื่อว่าถ้าท่านเปลี่ยนยางสี่เส้นคุณท่านใช้งบประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
ครับ
ในการเปลี่ยน Bridgestone หรือมิชลิน
อ่าใช่ครับ
สี่เส้นนะครับ
ครับผม
แต่ท่านมาซื้อล้อพร้อมยางเราอ่าล้อพร้อมยางเราอยู่ราคาประมาณ สามหมื่นแต่ล้อเก่าท่าน
สามหมื่น
turn ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับก็ลดลงไปอีก
พอล้อเก่าท่าน turn ได้เสร็จปุ๊บสมมุติว่า turn ได้ แปดพัน สมมุติอันนี้ผมสมมุตินะฮะจาก
ครับ
สามหมื่น ก็เหลือ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน
อืม
เนี่ยก็ราคาใกล้ๆกับ
ก็ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับราคาเปลี่ยนยางนั่นเอง
ใกล้ๆกับราคาเปลี่ยนยาง
ใช่ครับ
แต่ถ้าท่านจ่าย สองหมื่น กว่าบาทท่านจะไม่ได้แค่ยางใหม่สี่เส้นนะ
อ่ะ ครับผม
ท่านจะได้ยางใหม่สี่เส้นพร้อม ล้อแม็ก
ล้อแม็กล้อแม็กลายใหม่ครับผมสี่วงลายใหม่ด้วยใช่ครับ
สี่วงครับ เปรียบเสมือนท่านได้แม็กใหม่ฟรีๆสี่วง
อ่าใช่ครับ
อืม
อันนี้คุ้มค่ามากอ่าใช่ครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะคิดเปลี่ยนยาง
คุ้มค่าแน่นอน อ่า
ดูคลิปนี้แล้วน่าจะตัดสินใจได้
ใช่ เราไม่ได้มีเฉพาะสายโตโยต้านะครับ
อ่าเรามาดูเรื่อยๆครับผม
เรามาดูสายฝั่งนี้บ้างเอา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 ใกล้ๆกล้องกันเลย
อ่า อ่าครับผมอันนี้ก็
D-Max ก็มีนะครับผม
อ่าตัวนี้เป็นตัว Stealth ครับผมขอบสิบแปดอ่าใช่ครับ
อ่า D-Max แบบนี้เราก็มีนะฮะ
ใช่ครับผม
นะฮะ D-Max เราก็ไม่ได้มีรุ่นเดียวนะครับ มีหลายรุ่นครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัว สี่คูณสี่
สี่คูณสี่แม็กครับผม
นะครับ
อ่า
หรือ
หรือจะเป็นตัว
จะเป็นตัว Stealth สีเงิน
อ่า Stealth สีเงินก็มี
นะครับ
อ่าใช่ครับผม
หรือจะเป็นตัว Mu X
อ่า MU-X Iconic ก็มีครับผม
นะครับ อ่า
อ่า
นะฮะ Mu X ก็มี
ขอบสิบแปดเหมือนกันครับผม
ครับผม
สวยๆแบบนี้เลย
หรือจะเป็นตัวสุดฮิตเลยตัวนี้ผมชอบ Mu X ขอบสิบเจ็ด
อ่า MU-X หนึ่งจุดเก้า ตัวขอบสิบเจ็ดครับผม
ใช่ ถือว่าเป็นตัวที่สวยที่สุดเลยนะ
ใช่ครับอ่าแล้วก็จะมีแถมนิดนึงตัวหายากครับผมตัวสี่คูณสี่
นะ หรือจะเป็น
Max ปีสองพันสิบสี่ครับขอบสิบแปดอ่าลูกนี้เป็นล้อเป็นล้อพิเศษเลย
อ่า ขอบสิบเจ็ดกับสิบหกก็มีนะครับ
อ่าใช่ครับผม
ไม่จำเป็นต้องสิบแปดอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
นะฮะ
วันนี้เรามาเอาใจสายรถกระบะเลยอ่า
หรือโซนนี้ครับผมล็อกโค
ใช่ครับ รีโวล็อกโคเครื่องยนต์
นี่
สองจุดสี่ ขอบสิบเจ็ดครับผม
ใครออกรีโวตัวธรรมดามาต้องดูตัวนี้เลย
ใช่ครับ
เอาของเก่ามา turn จ่ายหลักพัน
หลักพันเท่านั้นเอง
ใบแค่นี้ไม่ต้องพูดมากแล้ว
อืมใช่ครับ
เอาของเก่ามา turn จ่ายหลักพัน
ครับผม
โปรโมชั่นสุดเล้า
แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งพี่ต้นที่พี่ต้นเคยบอกว่า
ราคาสุด love ยังไง
ไอ้ตัวรีโวเนี่ยถ้าเราใส่ล้อตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวรีโวส่งนอกใช่ไหมตัวออสเตรเลีย
ครับ ใช่ ก็จริงๆก็คือตัวรีโวส่งนอกเนี่ยมันเป็นตัวนั้นนั่นเอง
อ่า ใช่ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนครับที่ออกรีโวมาดูเนี่ยปกติถ้าตัวที่เขาทำส่งนอกหรือว่าตัวออสเตรเลียเนี่ยรีโวขอบสิบเจ็ดไอ้รีรถรีโวเนี่ยครับ เขาจะได้เป็นล้อตัวของ Fortuner ขอบสิบแปดไปสำหรับตัวออสเตรเลียนะครับอ่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าใส่ล้อไปแล้วมันจะเด๋อไม่ไม่เด๋อครับผมตัวนี้เป็นตัวส่งนอกด้วย อ่าใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆเลยมีหลายตัวหรือว่าจะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นตัวขับสองครับผมในตระกูลของสี่คูณสี่นะครับเป็นตัวสีบอลเงิน ส่วนสวยๆของแท้ขอบสิบแปดก็มีครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูรถกระบะกันบ้าง สำหรับเป็นตัวเตี้ยครับผมอ่าเป็นห้ารูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว รีโวขอบสิบหกครับ
อืม
สวยๆงามแบบนี้เลยใส่ได้ทั้งวีโก้รีโวตัวเตี้ยหรือว่าจะไปใส่พวกแคมรี่ก็ยังได้อ่าเพราะเป็นห้ารูร้อยสิบสี่ครับผม อ่าหรือว่าจะเป็นตัว วีโก้แชมป์อย่างนี้ครับผมขอบสิบหกสวยๆก็มีอ่าใช่ครับเมื่อกี้เราดู บี เอ็ม ซี สีเงินไปแล้วอ่ามาดูตัว บี เอ็ม ซี Midnight กันบ้างครับ ขอบสิบเจ็ดครับผมอ่าล้อเก่า turn ได้ด้วยสีสวยๆแบบนี้ Midnight หายาก
อืม
ทางร้านก็มีครับผม หรือว่าจะเป็นตัวนี้เลยครับผมพระเอกของรถกระบะ
นี่
ที อาร์ ดี Fortuner เวอร์ชันหกครับผมอ่าขอบยี่สิบเลยตัวนี้
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าสายฟอร์
สาย Fortuner ครับผมสายโหดนี่ต้องเป็นสายโหดขอบยี่สิบใช่ครับ
สายฟอร์ สายโหด เรามีทั้งสีดำแล้วก็มีสีดำปัดเงาด้วยนะเดี๋ยวเราเดินเดินไปเดี๋ยวเราจะเจอครับผม
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับ
นะฮะฝั่งนี้บ้างนี่ฝั่งนี้บ้างนะครับ รีโวล็อกโคขอบสิบแปดครับ นี่
อ่าใช่ครับ
สายรีโวสายวีโก้สายลุย
จัดได้เลยใช่ครับ
สายลุยไม่คุยเยอะอ่ะพวกเนี้ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราชอบ
ไม่คุยเยอะลุยอย่างเดียวใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคนะฮะ
ก็คือถ้าอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการใช้งานมากเลย ถ้าเป็นต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยใส่บรรทุกของอะไรสบายเลยแถมได้ความสวยด้วย
ครับ นี่นะครับสวยงามแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับ ใช่วันนี้เรามาเอาใจสายกระบะโดยเฉพาะเลยคลิปนี้
อ่า คราวนี้มาดูเชฟโรเลตตัวใหม่บ้าง
เชฟโรเลตครับผมขอบสิบหก
นี่ ตัวเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่ครับ
ล้อลายใหม่ลายสวยแต่ราคาสี่ล้อพร้อมยางวงเล็บอยู่หมื่นกว่าบาทครับ
ใช่ครับ หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองอืม
นะครับ พวกเอ่อเชฟโรเลตรุ่นรุ่นก่อนปัจจุบันเช่นโคโลราโดตัวเก่าหรือจะเป็นดีแม็ก
ครับ ครับผม
ใส่ได้เลย
อืมครับผม
นะครับตรงสเปค
ตรงสเปคด้วย
เพราะโคโลราโดกับ ดีแม็ก เขาเป็นพี่น้องกัน
ครับผม
นะในสมัยก่อนนะ
ใช่ครับ
นะครับผมนะฮะ
นั้นแสดงว่าพวกช่องล่างหรือว่าพวกดุมเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเป๊ะเลย
โอ้
เราไม่ได้มีเฉพาะขอบสิบหกนะ
ตัวใหญ่เยอะครับผม
นี่ครับถ้าเกิดคนออกรถป้ายแดง
ครับ
เราก็ตอบโจทย์ครับ
ต้องรู้กันเลยลายนี้ใช่ครับ
ถ้าป้ายแดงต้องแบบนี้
ขอบสิบแปด
ออกรถป้ายแดงขอบสิบหก สิบเจ็ดมาก็ต้องเจอขอบสิบแปดของผมไป
ใช่ครับ
นะฮะ
ลายนี้หายากด้วย
โคโลราโดขอบสิบแปดตัวท็อปสุด
ครับผม
ปีปัจจุบันครับ
ใช่ครับ
หรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่าหรือจะเป็นตัวนี้ครับผม
ตัวก่อนไม่ได้เชน
ใช่ครับ
นะครับก็มีครับผมขอบสิบแปดลายหกก้าน
ขอบสิบแปดสวยๆแบบนี้เลยใช่ครับ
โอเคกล้องสวยมากนะวันนี้
ครับผม ก็มีทั้งสีเงินแล้วก็เป็นสีลมดำตัวท็อปนะครับผมขอบสิบแปด
ช่วย เยี่ยม นะครับ
ตัวนี้เลยของเชฟโรเลต
อ่า เมื่อกี้เราใส่โตโยต้าไปแล้วอันนี้เชฟไปแล้ว
ครับผม อ่า มาดูฟอร์ดกันบ้างอ่า
ฟอร์ดบ้าง
ครับผม
นี่
ตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับผม เป็นตัว Ford Everest ตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับผม ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ครับ Ford Everest ขอบยี่สิบครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทางฝั่งนู้นนะฮะก็จะมีอะไรบ้าง
อ่า ฝั่งด้านนิดนึงครับผมอ่า
อ่าได้ได้ดีแล้วดีแล้ว
ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนิสสันนาวาร่า
เยี่ยม
เอ็น พี สามร้อย ครับผม
อ่า
อ่า ขอบ สิบแปด ตัวหายาก
โอเคครับผม
หรือว่าเรียกสั้นๆว่าลูกค้าจะเรียกว่าลายกงจักรหรือลายใบพัด อ่า ในศัพท์ของลูกค้าที่เรียกกัน
ครับไม่ได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ
อ่า <laughs> ใช่ครับผม
ไม่เกี่ยวนะ
ตัวนี้หายากอยู่
อุ้ยวันนี้ผมทำคุณโอ๊ตหัวร้อนได้ครับ
ครับผม
ผู้ชมที่ชอบก็ต้องกดไลค์และกด subscribe นะครับอย่าลืม
ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับ
มาแล้วพระเอกของเรา
พระเอกตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับผม อ่า ตัวนี้สุดตารางเลย
สุดตารางแล้ว
ครับผมของ Fortuner เพราะตัวใหม่ใหม่ล่าสุดจริง
ผมว่ามันออกนอกตารางนะราคาราคาออกนอกตารางเลยตัวเนี้ย
ๆราคา <laughs> ใช่ครับ
นะฮะ โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับสายลุยไม่คุยเยอะครับ
อ่า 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 ครับผม เดี๋ยวก็ไปต่อเลยครับผม ก็จะเป็น เมื่อกี้เราคุยค้าง Ford Ranger ไว้ อันนี้ก็จะเป็นตัว Ford Ranger ตัว Minor Change ขอบ สิบแปด ครับผม
อ๋อ
อ่า ใช่ครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone สวยๆเลยใช่ครับ
โอเค นี่มีตัวซ่อนอยู่
อ่า ตัวนี้ครับผม
นี่นานๆเปิดตัวทีครับถ้าแฟนนาวาร่ารุ่นเก่า
ใช่ครับ
จะอ๋อทันที
ตัว Sport Series
แต่ถ้าแฟนใหม่ก็อาจจะเอ๊ะอะไรใครเนี่ย
เออมันคือล้ออะไรอะไรงงๆใช่ครับ
เราไม่รู้จักนะฮะไม่เป็นไรครับผมแต่ถ้าใครต้องการรุ่นนี้อยู่ติดต่อผมได้เลยนะครับ
หายากมาก
ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์
ครับผมร้านหยุดทุกวันพุธนะครับ
นะครับศูนย์แปดเก้าแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ ร้านอยู่ทุกวันพุธนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
อ่าโอเค
ต่างจังหวัดเราจัดส่งให้
ใช่ครับ หรือว่าจะเป็นตัวนาวาร่าขอบสิบเจ็ดตัวนอกครับผมของแท้นะครับ
นาวาร่าขอบสิบเจ็ด อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแบบเป็นล้อของปลอมล้อแท้นะครับผมขอบสิบเจ็ด
อ่า ใช่แล้ว คราวนี้สายกระบะก็น่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
คราวนี้เราจะไปรถเก๋งแบบคร่าวๆนะ
คร่าวๆครับผม
ก็จะมีอะไรบ้างครับมาด้าสามอย่างนี้ครับผม
มาด้าสามครับผมอ่ามาด้าสามตัว
อ่า
Minor Change ขอบสิบแปด
อ่าก็มีครับผม
สวยๆก็มี
หรือจะเป็นตัวมาด้าสองนะครับ ก็มีเหมือนกัน
โอเคครับ
นะครับ หรือจะเป็นมาด้าซี
อ่า ตัว C ซีเอ็กห้าลายเก่าครับผม
เอ็กซ์ห้า
อ่าตัวนี้ขอบสิบเจ็ดเลยตัว
อ่า ลายเก่าแต่ว่าสามารถใส่มาด้าสามได้เลยนะครับ
อ่า ตอนนี้เราจัดยางให้ใส่มาด้าสามได้อยู่ ลายนี้สวยมากครับโฉบเฉี่ยว
สวยนะ
ใช่ครับ
ละ คือลายก่อน Minor Change อ่ะก็ไม่เชิงลายเก่าหรอกเนาะลายก่อน
ครับ
Minor Change นั่นเอง
ก่อน minor change ใช่ครับ
แล้วก็ Racing
Racing Series ขอบสิบแปดครับผมมาด้าสามหรือว่าจะเป็นสีพิเศษอย่างสี
Series ครับผมขอบสิบแปด นะครับ
Hyper อย่างนี้สวยๆครับผม
อ่า
อ่า สี Hyper แท้เลยนะครับผม ตัวนี้สวยๆ
ใช่ นะครับ
อ่า ใช่ครับ
เราลองย้อน
ย้อนกลับไปดูบ้างเรื่อยๆอ่าครับผม
ย้อนกลับบ้างนะครับผม มาด้าสอง Skyactiv ดีเซลนะครับ ไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เออไททันไม่ได้พูดเลย
ผม แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกัน
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอะไรครับไททันครับผมนี่ไททันใหม่
ใช่ครับ ไททันขอบสิบแปด
ปีสองพันสิบเก้า
สิบเก้า ตัวใหม่ล่าสุดครับผม
ขอบ สิบแปด
ใช่ครับ
ใส่ไททันดี ใส่ปาเจโร่ก็หล่อ
หล่อเหมือนกันใช่ครับ
นะครับเอ๊ะแต่ปาเจโร่เราก็มีแต่ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เอามาให้ดูไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้า
ยังไม่ได้มาเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้า ใช่ครับ
คราวนี้ไททันเนี่ยเนื่องจากความใหม่ของมันใหม่มาก
อ่า ครับผม
เราก็จะให้ดูยางหน่อย
ดูยางเลยครับ
นะครับ ยางป้ายแดงของร้านเรา
ครับผม
นะครับ เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้จริง
ลูกค้าต่างจังหวัดเอาว่าเรียกง่าย ๆ ว่าสบายใจ
ๆ ครับ
ไม่ใช่ยางเก่าแล้วมาแปะติ๊กเกอร์ขายไม่เอา
อ่าใช่ครับ
เราไม่เอานะครับ คดีตอนนั้นยังไม่จบเลยนะฮะเนี่ยจำได้นะฮะ
ครับผม
คือบางร้านอะเนาะก็ไปทำงานก็ไม่ดีครับผมแต่ร้านเราเนี่ยไม่ต้องแปะติ๊กเกอร์ครับเพราะว่ามันเส้นสีอยู่
ใช่ครับ ครับผม ครับ เส้นสีอยู่ครบครับผม
ก็คือใหม่จริงครับผม
ใช่ครับ หรือว่าถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ย สีอาจจะไม่มีแต่มันมีตุ่ม อ่า ถ้าเป็นยางป้ายแดง
อ่า แล้วก็ลูกค้าที่เห็นเราถ่ายวิดีโอเนี่ย
ครับ
มั่นใจในการโอนเงินได้ครับ
ครับผม
ผมเข้าใจลูกค้าต่างจังหวัดนะ เมื่อเช้าก็เหมือนกันว่าเออเราไม่เคยรู้จักกันเออมันก็จริงเนาะแต่ถามว่าผมจะให้ข้อคิดนิดนึงครับคุณโอ๊ต
ครับ อ๋อคือเขาให้เหตุผลว่าเอาไม่ไม่เคยเห็น
เขาเออเขาไม่รู้จักเราเออมันก็จริงแต่ผมก็ต้องอธิบายว่าการที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยวิดีโอไปก๊อปปี้มาถ่าย
อ่าใช่ครับก็ ก็จริง ไม่ได้
ไปก๊อปปี้มาหลอกตัดต่อไม่ได้ครับ
ตัดต่อไม่ได้ ใช่ครับ
เพราะวิดีโอมันเป็นภาพต่อเนื่องกัน
ครับผม
แต่ถ้าเป็นภาพอ่าคุณอาจจะก๊อปปี้จากที่อื่นมาตัดต่อแล้วมาลงหลอกได้
อ่าอย่างนี้ได้ ใช่ครับ
แต่วิดีโอแบบนี้เห็นหน้าเห็นตาอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับมีตัวตนจริง
นะฮะ มีตัวตนจริงครับ
ใช่ครับ
นะฮะนะฮะดังนั้นเนี่ยลูกค้าต่างจังหวัดขอให้สบายใจได้นะครับ เรามีตัวตนจริงแน่นอนนะฮะนะฮะ
ครับผม
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อครับผมสายเก๋งเอาแบบคร่าวๆแล้วกัน
อ่า อ่าสายเก๋งคร่าวๆเดี๋ยวคลิปอ่าเดี๋ยวคลิปหน้า
สายเก๋งคร่าวๆสายเก๋งบ้าง
เดี๋ยวผมจะเอาใจสายรถเก๋งกันบ้างอ่าครับผม
อ่านะฮะ Ford Focus ลายวายครับ
ฟอร์ดโฟกัสลายวายครับผม ขอบสิบเจ็ด ตัวหายากครับผม
สายเก๋งนี่ไม่น้อยหน้านะ
อ่า ใช่ครับ
นี่แล้วล้อใหม่ล่าสุดครับผม
มีล้อใหม่ล่าสุดเข้ามาครับผม
Suzuki เซียส
ตัวหายากเลยครับผม
ตัวหายากขอบ สิบหก ตัวท็อปครับ
ใช่ครับใส่ Suzuki Swift ก็ได้
ตัวนี้ถ้าใครไม่มาเอาเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกรถมาจัดเองแล้วนะครับ
สวยจริงๆหายากครับ
เพราะว่าผมเห็นว่าล้อมันหายากมากเลย
หายากมากใช่ครับ
ปีหนึ่งเข้ามาไม่ถึงหนึ่งชุดนะฮะ
อ่าอันนี้เรื่องจริงใช่ครับเพราะของเรานานมาก
รู้สึกขนาดนั้นเลยนะฮะ นะฮะ ขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับผม
Ford Focus ลายวายครับผม
อ่าใช่ครับ
อ๋อผมผิดครับ
อ๋อโฟกัสห้าห้าก้านคู่อ่าใช่ครับผม
Focus ห้ากันคู่นะครับ หรือจะเป็น Suzuki Swift
จี แอล เอ็กซ์ ครับผม
อ่านะฮะ
อ่า หรือว่าจะเป็นตัว Suzuki Swift อาร์ เอ็กซ์ ทู ครับผมตัวด้านบน
อ่า มีทุกตัว
โอเคครับผมก็ใช่ครับ
แน่นอน รับประกันคุณภาพ
โอเคครับผมก็จะ
มาฝั่ง Toyota บ้าง
อ่า ตัวนี้มาใหม่ครับผม อ่า
Vios Turbo
Vios Turbo ครับผม
นี
หรืออีกชื่อหนึ่งคือ
่
Yaris ที อาร์ ดี นั่นเอง
นั่นเอง
ใช่ครับ
Vios ตัวขอบ สิบหกตัวท็อป
ขอบสิบหกตัวท็อปครับผม
นะครับ
อ่าโอเคครับผม
นะฮะคร่าวๆนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วก็จะเป็นพวกตัว
อ่า
Vios ขอบสิบหกครับผม อ่าตัวอะไร
อ่า
เท่าไหร่เนี่ยแปดก้าน
มันจะเป็นลายแปดก้าน
แปดก้านครับผม
แล้วก็เป็น ที อาร์ ดี Vios
ที อาร์ ดี Vios เวอร์ชันสองอ่า
ผมว่าวันนี้เราอาจจะไม่ต้องเปิดหมดนะแต่ว่าเราอาจจะแนะนำคร่าวๆว่า
อ่า ใช่ครับขอคร่าวๆร้านเรามีเหมือนกันอ่า
เอ่ออ่าสายสายเก๋งเราก็มีเพราะคลิปนี้ขอเน้นกระบะ
ร้านเรามี อ่าใช่ครับ ขออ่าใช่ครับขอเน้นกระบะนิดนึง
ในในช่วงแรกแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเน้นเก๋ง
อ่าได้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวต่อไปครับผม
โอเคครับ
มา ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็น Altis
ครับผม Altis Wish Prius Corona และ
Wish Prius
Sienta ที่เป็นห้ารูร้อยนะครับที่ใส่ได้
อ่า นะครับ ถ้าล้อเด่นๆในตระกูลนี้ก็มีโอเคล้อ แปดหก นะครับผมแล้วก็ล้อขอบ
ใช่ครับ
สิบหก
อ่า แล้วก็จะเป็นพวก e-sport ครับผม
อ่าแล้วก็จะเป็นล้อ S Sport ขอบ สิบเจ็ด
อ่า อย่างนี้เลย
ล้อเด่นๆในตระกูลนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
มีทั้งตัว Minor Change และตัวก่อน Minor Change
ใช่ครับ
นะครับ ล้อ Altis ก็เช่นเดียวกันกับล้อ Vios ครับ เราก็มีด้วยกันทุกรุ่น
ทุกรุ่นใช่ครับทุกขอบทุกขนาด
ทุกแบบนะฮะแต่วันนี้เราก็แค่พรีวิวให้ดูสั้นๆนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ผมขอสั้นๆนิดนึงใช่ครับ
อ่า ฝั่งนี้อะไรครับ Accord ครับผม
Accord ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี ครับผม
อ่านะฮะ จัดนิดนึงตรงนี้นะครับ
อ่าใช่ครับลายคล้ายกัน
Accord ขอบ สิบเจ็ด
อ่าสองจุดสี่ ครับผมเทคเลยใช่ครับ
นะครับผม หรือจะเป็น Accord ขอบ
แล้วจะเป็น Accord สิบแปดใช่ครับสวยๆแบบนี้
สิบแปด ลายขายดีมาก
ใช่ครับ
ตัวนี้ลูกค้าทักทุกวันเลย
ใช่ครับผม
นะฮะ แล้วก็ขายได้เยอะที่สุดด้วย
ใช่ครับ
นะครับส่วนนี้ก็เป็น Accord Hybrid
แล้วต่อมาก็จะเป็นตัว ใช่ครับตัว
นะครับ
เอ็ม ซี ครับ Minor Change
อ่า ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังก็จะเป็น เอช อาร์วี
เอช อาร์ วีอี แอล
ใส่ Accord ได้
อ่า ใช่ครับผม
หรือว่าจะแม้กระทั่ง เอช อาร์ วี อาร์ เอส อย่างเงี้ย
อาร์เอส ก็มี
นะครับ นะฮะ เรามีด้วยกันทุกรุ่นจริงๆนะครับผม
ใช่ครับ
ดีมากกล้องวันนี้ได้แล้วเพราะว่ากล้องเนียนค่อยๆเนี่ยผมชอบมากเลย
วันนี้ได้ครับ
ลูก
smooth smooth
คือลูกค้าเขาไม่เมาครับ เยี่ยมเยี่ยมอันนี้นะฮะ ถ้าดีเราก็ต้องชมครับ ถ้าไม่ดีเราก็เฉ่งนะ ไม่ใช่นะฮะครับ
อ่าครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นพวกสาย Civic ครับผมตั้งแต่ตระกูล เอฟ ดี เอฟ บี และ เอฟ ซี ครับผมและจนถึงล้อ
อ๋อ
F ปัจจุบัน
โอ้โห
อ่า
เออ F อะไรนะโอเคนะฮะ
<laughs> ปัจจุบัน
ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพวก เอฟ ดี minus
เอฟ ดี อี พี สาม
อี พี สามหรือจะเป็นซี
อ่าใช่ครับผม
อาร์ แซด
ซี อาร์ แซด ครับผม
นะครับ แล้วก็
บีอาร์ วี
อ่า แล้วก็โชว์เอฟ
อ่า ใช่ครับเอฟ
บี Boy นิดนึง
บี Boy Minor Change สองจุดศูนย์
อ่า
ครับผม
อ่านะครับหรือจะเป็นโมดูโลนะครับผม
อ่า มาพร้อมกับโมดูโลอ้าวฝาหายนิดนึงฝามีนิดนึงใช่ครับผม
ฝาเรามีนะครับ ฝาเรามีนะฮะ ไม่ได้ไม่มีนะฮะ เก็บไว้อยู่ หรือจะเป็น Civic เอฟ ซีอาร์
เอฟซี Turbo
เอส นะครับ
ใช่ครับ
เอฟ ซี อาร์ เอส ก็มีนะครับผมนะฮะ
ครับผมด้านหลังก็ไหนๆมาแล้วก็จะเป็น
ขอบ สิบเจ็ด
อี แอล ครับผมขอบสิบหก
ใช่แล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทอร์โบกับตัว
เอฟ เค
เอฟ ดี
อ่า ใช่ครับ มี เอฟเคด้วย
นะครับ นะฮะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
รถเก๋งวันนี้คร่าวๆนะครับ
คร่าวๆครับผม
อ่า มาเดี๋ยวจัดล้อก่อนนะครับอ่าคราวนี้ก็มาถึงฝั่งแจ๊สบ้างครับผมแจ๊สแต่จะมี Space Wagon มาแซมนะฮะ
อ่าครับผม
ดูนิดนึงนะครับอ่าก็จะมีแจ๊ส โมบิโอนะครับผม ที่เห็นทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแจ๊ส อาร์ เอส ตัวปัจจุบันล่าสุดปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับจะเป็นล้อสีดำปัดเงาขอบ สิบหก นะฮะจริงๆ อาร์ เอส เนี่ยมันก็มาแทนรุ่น เอส วี นั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็น Mobilio ครับ ใส่กับ Honda Jazz ก็ได้ City ก็ได้ ใส่ได้กับ Honda ที่มันเป็นสี่รูได้ทุกรุ่นเลย เราไม่ได้มีเฉพาะ Jazz อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะฮะอย่าง City ขอบ สิบหก แบบนี้
ครับผม
นะครับเราก็มี นะครับผม นะฮะหรือจะเป็น City ขอบสิบห้า
ขอบ ขอบสิบห้าสวยๆแบบนี้
นะครับสวยๆเราก็มี
ใช่ครับ
หรือจะเป็นตัวเทพเลย City ขอบ
ตัวเอส
สิบหก
วี
เอส วี ตัวหายากนะครับ นะฮะ แล้วก็ทางฝั่งข้างหลังก็จะเป็น Honda Freed แล้วก็ City ขอบ สิบหก เอส วี เช่นเดียวกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเรามีทุกรุ่นนะฮะอันนี้พรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับสายอีซูไปแล้วก็ต้องเป็น
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเอาหมดแล้ว
Camry แล้วครับผม
แคมรี่ครับผม
หรือว่าอ๋อเดี๋ยวนี้มีจัดแถวใหม่ด้วย
จัดแถวใหม่ครับผม
มีจัดแถวใหม่ฮะ
อ๋อ มิตซูมาอยู่แถวนี้
มีแถวใหม่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Camry ก่อนก็ได้
โอเค
Camry ก็แน่นอนครับตัวเทพเราก็จะมี
ใช่ครับ
Camry สองจุดห้า จี
ใช่ครับผม
ขอบ สิบแปด เอ ซี วี เจ็ดสิบ
ใช่ครับอยู่ทางเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ
นะครับ
ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น
ใช่
ที อาร์ ดี เอ ซี วี เจ็ดสิบ ครับ ขอบสิบแปด
อืม
ตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ครับ
ใช่ ในตระกูล Camry เนี่ยเราก็มีหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Camry ขอบ สิบหก นะครับผมที่เป็นตัวไฮบริด
อ่าใช่ครับผม ครับ
Actimo นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะหรือทางฝั่งนี้ก็จะเป็น Toyota Alphard
เอาผาดใช่ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด
ขอบ
ขอบ สิบแปด ครับผม
ใช่แต่ว่า Alphard ตัวนี้เนี่ยถือว่าได้รับความนิยมสูงสุด
โอ้เป็นลายที่สวยมาก
ใช่แล้วเราก็จะมีกระทั่ง
ใช่ครับผม
Lexus นะครับ อาร์ เอส อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ขอบยี่สิบ
อ่า ขอบยี่สิบใช่ครับ
นะครับ
โอเค
แล้วก็จะที่เหลือก็จะเป็นพวกตระกูล Camry ไม่ว่าจะเป็น สิบ ก้าน เก้า ก้าน สิบเอ็ด ก้าน
ครับผม
วันนี้เราอาจจะให้ดูแบบเฉียวๆนะฮะแต่ว่าเราสัญญาว่าคลิปหน้า
คลิปหน้า
จัดเต็มแน่นอนครับ
ถ้าคลิปหน้าโอขอเสนอแบบนี้ได้ไหมพี่ต้น เราเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ว่า
โตโยต้าคือโตโยต้ารถเก๋งอะไรนี่หว่าทำเป็นแบบเป็นคลิปคลิป
เจาะลึก อ๋อ ได้ ได้
อ่า อย่างนั้นเลยครับผม
ได้ครับคุณโอ๊ตผมตอบสนองทุกความต้องการครับ
อ่า โอเคครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้ว
มิลาดครับผม
มิลาดนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
ตระกูลมิลาดแอททรานะครับมีทั้งสีออกเทาดำ
ใช่ครับ สีเทาดำครับ ตัวท็อปครับผมแล้วก็จะเป็นสี
นะครับ ใช่หรือจะเป็นออกสีดำปัดเงา
ดำปัดเงาครับผม
นะครับหรือจะเป็นลายเจ็ดก้าน
ลายจัดก้าน
ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็มีด้วยกัน
หรือจะเป็นตัวสีดำครับผมดำปีอย่างนี้
ใช่
หรือว่าจะเป็นแอททรา
ใช่สุดท้ายก็จะเป็นแอททรานะครับ
อ่า ใช่ครับ
ก็ประมาณทรงนี้ข้างด้านหลังก็จะเป็นขอบสิบสี่ขอบสิบห้านะครับราคาพวกนี้จะอยู่หลักพันทั้งนั้นเลย
หลักพันเท่านั้นเอง
นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเนาะ
อ่าครับผม
เราก็น่าจะมาจบที่เดิมครับผม
อ่าอ่าที่เดิมครับผม
<laughs> จบกันที่สายกระบะที่เดิมครับแต่สลับตำแหน่งกันฮะ
ตรงนี้เลย ครับผม
ก็เราก็ฝากให้กดติดตามกันหน่อยแล้วกัน subscribe
ใช่ครับ ใช่ครับผม
กดกระดิ่ง
ก็คืออันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงอันนี้คือผมโอ๊ตนะครับแล้วก็จะเป็นของทางเฮียต้นอ่านี่คือเรามีตัวตนจริงๆนะครับอ่าที่เราพูดอยู่ตอนนี้
นะครับ ครับ ครับผม ใช่ ลูกค้าต่างจังหวัดสะดวกใจที่จะโอนเงินครับไม่ต้องกลัวครับเพราะเราถ่ายวิดีโอให้ดูเนี่ยเราตัวจริงครับ
อ่า ใช่ครับผมหรือว่าโทรมาอยากสอบถามปุ๊บอ่าขอสายโอ๊ตขอสายพี่ต้นหรือพี่ก๊อฟอะไรอย่างนี้หรืออ๋องน้องอ๋องก็ได้
เรา ครับ ได้หมดเลย ได้ครับ
อ่าได้เรามีตัวตนครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าน้องอ๋องก็จะออกกล้องด้วย
อ่าใช่ครับผม
เออไม่ครับไม่ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ